เอ ครับ เอ ครับ ตอนนี้เราก็รับชมเป็นการถ่ายทอดสดรูท A แล้วนะครับไม่ใช่ B นะครับตอนนี้ก็จะเป็นขาแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขาแรงแล้วนะครับเมื่อกี้เราดูอยู่ก็เป็นขาแรงเหมือนกันครับแต่รูท B นะครับตอนนี้เป็น A แล้วนะครับ เข้ามาสู่ A แล้วนะครับ A แล้วครับ A แล้วครับ ขอบคุณผู้ชมทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองนะครับกับงานชิมาโน่นะโอ้โหเดิน ลงเนินยาวไปนู่นเลยครับ A ครับ A นี่ A นะครับ A โอ้โห สุดยอดทางเลยครับ ดูว่าชมกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ รถไม่มีนะครับรถไม่มีนะครับเป็นการปั่นที่ดีมากนะครับ ยาวไปครับยาวไปครับ ยาวไปอย่างเดียวนะตามตรงนี้นะครับยาวไปอย่างเดียวนะครับ ทางดีมากครับทางดีมาก รถหน้าสวนนะครับเดี๋ยวผมให้รถหน้าไปก่อนให้จักรยานไปก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ขวานะขวานะ
โอเคระวังนะครับระวัง โอเคครับไปครับ ช้าๆนะครับจักรยานเยอะช้านะครับ